อ่ะ โอเค สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รักในประชาธิปไตยทุกท่านค่ะ พี่น้องคะ วันนี้ พวกเราในนามราษฎรได้เดินทางมาถึงสถานทูตเยอรมันแล้ว และทั้งนี้พี่น้อง เราไม่ได้เดินมาเปล่าๆเราได้มีการยื่นหนังสือได้มีการยื่นข้อเรียกร้องถึงสถานทูตเยอรมันว่าให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์ขององค์พระมหากษัตริย์ของเราที่เยอรมนี พี่น้องคะ เนื้อหาหนังสือที่หนูได้เป็นตัวแทนเข้าไปยื่นเมื่อกี้ ทั้งนี้ต้องขอบอกก่อนต้องขอบอกพี่น้องก่อนว่า ตัวหนูเอง ตัวหนูเองเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีจิตใจมุ่งหวังอยากจะได้ประชาธิปไตย และมีคำถามมีข้อสงสัย ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราณตอนนี้ได้มีการใช้อำนาจอธิปไตยนอกเขตแดนประเทศไทยหรือไม่ พี่น้องคะ หนูจะเริ่มอ่านจดหมายให้ฟัง จะเริ่มอ่านจดหมายที่ประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งได้เข้าไปยื่นให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทั่วกัน ด้วยความเชื่อมั่นในนิติรัฐ เอกราช และอำนาจอธิปไตยของเยอรมนี แด่สิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ประชาชนชาวไทยผู้รักในประชาธิปไตย ขอเรียกร้องให้รัฐบาลเยอรมนี ตรวจสอบข้อเท็จจริง อันเกี่ยวข้องกับกษัตริย์วชิราลงกรณ์และข้าราชบริพาร รวมถึงพิจารณาข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเยอรมนี ตั้งกระทู้ถามถึงรัฐบาล แห่งสหพันธ์ เรื่องประวัติการเดินทางเข้าออกประเทศเยอรมนีของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ และได้มีการตอบกระทู้นั้นว่า ทางรัฐบาลไทย ได้แจ้งการเดินทางเข้าออกให้ทางการเยอรมนีรับทราบโดยเสมอ เรา จึงขอเรียกร้อง ให้ทางรัฐบาลเยอรมนี ตรวจสอบและเปิดเผยประวัติการเดินทางเข้าออกประเทศเยอรมนี ขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบของเรา เพื่อที่จะได้รู้ว่า มีการใช้อำนาจอธิปไตยในแผ่นดินเยอรมนีหรือไม่ เช่น การลงนามในประกาศพระบรมพระบรมราชโองการสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งได้มีการลงนามณวันที่แปดกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีอีกค่ะพี่น้อง การลงนามในพระราชบัญญัติงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงนามณวันที่เจ็ดตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้น เนื่องจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีเอง ก็ได้ตอบกระทู้ในผู้แทนราษฎรในสภาผู้แทนราษฎรว่า หากปรากฏว่าได้มีการใช้อำนาจอธิปไตยในดินแดนของเยอรมนีจริงทางเยอรมนีจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด พี่น้องคะ ข้อแรกนี้คือเราต้องการที่จะทราบว่า ในช่วง ที่มีการประกาศใช้ได้มีการลงนามในประกาศพระบรมราชโองการและการลงนามในพระราชบัญญัติงบประมาณ องค์พระมหากษัตริย์ของเราได้พำนักอยู่ที่เยอรมนีหรือไม่ และ เราแค่อยากให้ทางเยอรมนีได้ตรวจสอบ ว่าเมื่อวันที่ดังกล่าวนั้น ได้มีการเข้าออกประเทศเยอรมนีตามที่ประเทศไทยได้รายงานหรือไม่ ทั้งนี้ค่ะพี่น้อง ในข้อนี้ทำไมเราถึงต้องรู้ ทำไมเราถึงต้องรู้ว่าเมื่อวันที่มีการลงนาม องค์พระมหากษัตริย์ของเราได้พำนักอยู่ที่เยอรมนีหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราพำนักอยู่ในเยอรมนีในวันที่มีการลงนามนั่นหมายความว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราได้ใช้อำนาจอธิปไตยนอกเหนือราชอาณาจักรไทย นี่คือคำถามที่ประชาชนอยากทราบ พี่น้องคะ ต่อมาในข้อที่สอง ต่อมาในข้อที่สอง ในขณะในขณะที่ องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าได้เสด็จสวรรคต เป็นช่วงเวลาที่องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบซึ่งเป็นองค์รัชทายาทในขณะนั้น ได้อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี ซึ่งโดยกฎหมายภาษีมรดกของเยอรมนีแล้ว องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบซึ่งเป็นทายาทผู้รับมรดกขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า กว่าสามร้อย กว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนั้น เป็นเหตุให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาเยิร์น ตั้งกระทู้ถามถึงการเสียภาษีมรดกขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบเป็นจำนวนเงินกว่าหนึ่งแสนล้านบาท ความชัดเจนในกรณีในกรณีนี้จะเป็นอย่างไร และหากองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบจะต้องเสียภาษีมรดกตามกฎหมายของเยอรมันจะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนเท่าไหร่ พี่น้องคะ ในข้อนี้เราเพียงแค่อยากทราบ เราเพียงแค่อยากทราบว่ากฎหมายภาษีมรดกในประเทศเยอรมัน องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบของเราซึ่งพำนักอยู่ในเยอรมันตอนที่องค์รัชกาลที่เก้าสวรรคต องค์พระมหากษัตริย์ของเราต้องเสียภาษีตามกฎหมายเยอรมันหรือหรือไม่อันนี้เราอยากทราบ และถ้าหาก ถ้าหากพี่น้องคะ ถ้าหากองค์พระมหากษัตริย์ของเราต้องเสียภาษีมรดกตามกฎหมายของประเทศเยอรมนีจริงเราอยากทราบว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่เพียงเท่านั้นเอง อันนี้คือข้อที่สองที่อยู่ในจดหมายที่เราได้ยื่นไปนะคะ ต่อมา ข้อที่สาม รัฐธรรมนูญของเยอรมนีมาตราหนึ่ง ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ นี่คือกฎหมายของประเทศเยอรมัน เป็นที่ทราบ กันดีว่าเยอรมนีเป็นประเทศที่เคารพในสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อันปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาคมโลก แต่ในขณะเดียวกัน กลับปรากฏว่า องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ และข้าราชบริพารที่ได้พักอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น อาจ อาจจะมีพฤติการละเมิดสิทธิมนุษยชน อาทิเช่น การซ้อมทรมาน การอุ้มหายประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมือง รวมถึงข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดของพระองค์เอง ในกรณีเช่นนี้ ประชาชนไทยอยากทราบว่าทางการเยอรมนีจะมีการดำเนินการตรวจสอบว่าได้มีการกระทำดังกล่าวจริงหรือไม่ และการกระทำเช่นว่านั้นเข้าค่ายเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ พี่น้องคะ เรา ปฏิเสธไม่ได้ค่ะพี่น้อง ว่าณปัจจุบันนี้ เราเกิดข้อสงสัยหลายอย่าง กับประชาชนกับเพื่อนเราที่ถูกติดอยู่ในคุก เพราะทุกคนที่อยู่ในคุกล้วนพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีความสงสัย ว่าในขณะที่พระมหากษัตริย์ของเราที่พำนักอยู่ที่เยอรมันนั้น ได้มีเหตุการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราแค่อยากรู้ว่ามีหรือไม่มีและพวกเราตรวจสอบไม่ได้เพราะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง วันนี้เราในนามประชาชนไทยจึงมาขอ ให้ทางการเยอรมันเป็นผู้ตรวจสอบให้เราหน่อย เพราะจะได้สร้างความกระจ่างให้กับประชาชน ว่า องค์พระมหากษัตริย์ของเราอยู่ข้างประชาชน ต่อมาค่ะพี่น้อง ข้อที่สี่ นอกจากนี้ยังปรากฏข่าวอีกมากมายเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ของเรา ข่าวนี้เป็นข่าวลือที่หนาหูมากในต่างประเทศ เป็นข่าวลือที่สื่อต่างประเทศก็ต่างพากันตีข่าว นั่นก็คือเช่น การติดภาพผู้นำเผด็จการอดอล์ฟฮิตเลอร์ในห้องพักส่วนตัวในประเทศเยอรมนี ข้อที่สองข่าวลือที่ปรากฏในสื่อต่างประเทศอีกข่าวหนึ่งนั่นก็คือทางสำนักข่าวเขาได้ใช้คำว่ามีการตั้งฮาเร็มส่วนตัวส่วนพระองค์ที่ประเทศเยอรมนี และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่ประชาชนชาวไทยกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอันเนื่องจากโควิด สิบเก้า กรณีนี้ทางการเยอรมนีจะดำเนินการตรวจสอบว่าอย่างไร เราได้มีการถามว่าในกรณีเช่นนี้ทางการเยอรมันจะดำเนินการตรวจสอบว่าได้มีการกระทำดังกล่าวจริงหรือไม่ และการกระทำเช่นนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ พี่น้องคะ เราทุกคนสงสัย เราทุกคนสงสัยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าณตอนนี้ราษฎรราษฎรไทยสงสัยว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราอยู่ที่เยอรมนีอย่างไร เพราะเราไม่รู้ เราไม่ทราบ เราไม่เคยได้รับข้อมูลข่าวสารเลยว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราอยู่ที่นั่นอย่างไร ทิ้งท้ายจดหมาย ทิ้งท้ายจดหมายเราได้มีการเขียนไปด้วยว่า มีข้อสงสัยว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราใช้อำนาจอย่างไร ต้องเสียภาษีมรดกหรือไม่ มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือไม่ และ มีการใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ใช้มีการตั้งฮาเร็มส่วนตัวในต่างประเทศหรือไม่อันนี้ราษฎรไทยอยากทราบ วันนี้ เราได้ยื่นหนังสือ ตามที่หนูได้อ่านให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบ หนังสือทั้งสามฉบับมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันเราได้ยื่นให้ถึงมือท่านทูตของเยอรมันแล้วค่ะ และ พี่น้องคะ ท่านทูตได้บอกกับเรา บอกกับเราทั้งสามคนที่เข้าไป ว่าท่านจะส่งหนังสือนี้ให้กับรัฐบาลทางเยอรมันและสภาเยอรมันให้ได้รับทราบ และที่สำำคัญไปกว่านั้นพี่น้อง สิ่งที่ท่านทูตได้พูดกับเรา นั่นก็คือเขาบอกเราว่า พวกเขารับฟังเราอย่างจริงใจและเขาเห็นว่าเสียงของเรามีค่าจริงๆ ในเมื่อในเมื่อข้อเรียกร้องทั้งหมดนั้นเราไม่สามารถที่จะเรียกร้องให้รัฐบาลไทยให้ความกระจ่างกับเราได้วันนี้เราได้มายื่นให้กับทางเยอรมันแล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางเยอรมันจะให้คำตอบกับราษฎรไทย พี่น้องคะ วันนี้เสียงของประชาชนไทยได้ส่งถึงรัฐบาลเยอรมันแน่นอน วันนี้สิ่งที่ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งนั่นคือความจริงใจที่ทางเยอรมันต้องการจะมีให้กับประชาชนไทย ทั้งนี้ขอฝากไปถึงรัฐบาลไทย อยากให้รัฐบาลไทยจริงใจกับเรามากกว่านี้จริงใจกับเรามากกว่าที่รัฐบาลเยอรมันให้เราด้วยซ้ำเพราะว่านี่คือประชาชนของพวกคุณเราเรียกร้องกันมาตั้งนานบอกให้หนึ่งประยุทธ์ต้องลาออก สองต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่สามต้องมีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ หากรัฐบาลไทยจริงใจกับเราจริงๆข้อเรียกร้องสามข้อนี้เราควรต้องได้รับการตอบสนองไปแล้ว และถ้าหาก ถ้าหากรัฐบาลไทยได้มีการตอบรับข้อเรียกร้องของราษฎรก่อนหน้านี้ วันนี้ประชาชนไทยคงไม่ต้องมาหวังพึ่งให้รัฐบาลเยอรมนีช่วยเรา การ การเคลื่อนไหวในวันนี้ของประชาชนไทยขอให้รัฐบาลไทยรู้ไว้เลยว่า นี่เกิดจากการบีบบังคับของประชาของรัฐบาลไทยเองเพราะเราได้มีการบอกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วหากประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ลาออกภายในสามวันหากไม่มีการปล่อยเพื่อนเราในสามวันข้อเรียกร้องของเราจะไปไกลกว่ารัฐบาล พี่น้องคะ วันนี้ วันนี้การเดินขบวนของเราได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้พี่น้อง ชื่นชมตัวเองพร้อมกัน กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ ขอบใจ พี่น้อง นี่คืออำนาจของราษฎร ขอให้พี่น้องทุกท่าน เชื่อมั่นและศรัทธาในอำนาจของตัวเองเข้าไว้ การต่อสู้ของเรามันยังไม่จบแน่นอน เพราะฉะนั้น พี่น้องคะ ในฐานะประชาชนไทยในฐานะพลเมืองไทยเราจะคอยดูเฝ้าจับตาดูข้อเรียกร้องของเราที่ยื่นไป และหากไม่มีการตอบสนองอีก เราจะมาเจอกันอีกครั้ง เผด็จการ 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 ประชาธิปไตย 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 ศักดินา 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 ประชารัฐ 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 ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะวันนี้เราขอยุติการชุมนุมเพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านกำชัยชนะครั้งนี้กลับบ้านและกลับไปเฝ้าดูที่บ้านว่าข้อเรียกร้องของเราจะได้รับการตอบรับอย่างไรขอให้พี่น้องทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ